สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของสวนดอกไม้บ้านพ่อกับแม่นะคะ ที่นี่พิกัดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เราเป็นสวนฤาษีผสมนะคะ ที่ ปลูกต้นพันธุ์ฤาษีผสมเพื่อตัดกิ่งจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยสำหรับลูกค้าที่ ไม่สะดวกที่จะโอนนะคะ วันนี้ก็เป็นเย็นของวันที่ 29 มกราคมแล้วนะคะ เผลอแป๊บๆจะหมดเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้กลับมาเย็นอีกแล้วค่ะ ที่เพชรบูรณ์เมื่อเช้า ประมาณ 13 องศานะคะ ช่วงประมาณตีห้า 6 โมงเช้านะคะ นี่ก็ลมแรงแล้วค่ะ คืออากาศเย็นบวกกับลมแรงก็หนาวไปอีกนะคะ แต่ว่าก็สดชื่นดีไปอีกแบบนะคะ วันนี้เมย์เนี่ยค่ะ แสงกำลังสวยเลยเมย์ก็เลยลงมานะคะ ปฏิบัติภารกิจเหมือนเดิมนะคะ ก็ลงมาถอนหญ้าบ้างนะคะ แล้วก็ลงมาเดินส่องดูลูกไม้เมล็ดบ้างเผื่อจะเจอนะคะ ตรงนี้ก็ สวยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้หลายท่านจำได้หรือเปล่านะคะ สีนี้เนี่ยเป็นสีที่คล้ายกับกาแล็กซี่นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะไม่ทราบชื่อค่ะ ได้มาจากทางใต้นะคะ แต่จะเรียกน้องว่าไม้คล้ายกาแล็กซี่นะคะ ก่อนหน้านี้เขากัดเป็นสีม่วงนะคะ ขอไปสีเหลืองเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีม่วงเพราะช่วงนี้เริ่มเป็นสีชมพูจัดละนะคะ นะคะ เผื่อท่านไหนชอบนะคะ เป็นไม้ทรงพุ่มใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ สูงเลย สูงประมาณคางเมเลยนะคะ ไม่สูง 168 ค่ะ แล้วก็ให้กิ่งเก่งนะคะ โดนตัดไปเยอะแล้วค่ะ นี่ โดนตัดไปเยอะน้องก็ไม่ย่อท้อนะคะ น้องก็แตกแขนงออกมาสู้นะคะ <laughs> สู้น้องก็สู้กลับนะคะ แล้วก็กิ่งรองอื่นๆก็ค่อยๆโตขึ้นมาแล้วนะคะ นี่โดนแดด เอ้ยไม่ใช่โดนแดด โดนลมนะคะ ลมพัด ผิวไหวเลย อันนี้กิ่งละ10 บาทนะคะ ถ้าชอบท่านก็บอกว่าเอาไม้คล้ายกาแล็กซี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้ ด้านข้างๆกันนี้ก็สับปะรดนะคะ อันนี้เป็น ไม้เขียวนะคะ พื้นใบเขียว ช่วงนี้จะกัดเหลืองส้มนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้แข็งแรงนะคะ ยืนต้นเป็นปีอะค่ะ อันนี้ก็กิ่งละ10 บาทนะคะ นี่ค่ะ ก็เดินไปเรื่อยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะที่เป็น ปลากัดนะคะ อันนี้ปลากัดไทยนะคะ เคยมีหลายท่านมาคุยกับเมย์ว่า ปลากัดมีกี่แบบนะคะลูกค้าบอกท่านบอกว่าจะเอาปลากัดสีแดง บางท่านก็จะบอกว่าเอาปลากัดสีชมพูนะคะ ซึ่ง ปลากัดเนี่ยนะคะหางปลากัดเนี่ยเขามีแค่แบบเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่ทุกท่านเห็นเนี่ย ก็คือที่เห็นเป็นสีนู้นสีนี้เนี่ยก็มันก็จะมาจากหลายปัจจัยอย่างที่เมย์เคยเล่าให้ฟังก็คือดิน นะคะ ดินที่ใช้ปลูกเขาเนี่ยเป็นดินประเภทไหนนะคะและธาตุในดินเนี่ยก็ส่งผลต่อการกัดสี ของพืชได้นะคะ แล้วก็อุณหภูมินะคะ แล้วก็แสงที่ได้รับ นะคะ มีผลล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการกัดสีของต้นไม้ทั้งหมด อย่างบ้านเมย์เนี่ยช่วงเนี้ยเป็นสีนี้ค่ะ เป็น มีเขียวแล้วก็กัดออกชมพูอ่อนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ น้องเป็นสีม่วงค่ะ แล้วบางทีเนี่ยบางช่วงเนี่ยน้องก็เป็นสีส้มออกแดงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมย์ก็จะบอกทุกท่านว่าคือ มันก็เป็นไปได้ว่า ถ้าเราซื้อเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบที่ เราเห็นนะคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่เราเอาเขาไปปลูกลงด้วยนะคะ อันนี้หางปลากัดไทยนะคะ มีแบบเดียวนะคะ ลักษณะใบจะเป็นใบกลมนะคะ ใบกลมซ้อนกันแบบนี้นะคะ ปลายใบตรงขอบใบเนี่ยเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือปลากัด ส่วนบางท่านนะคะ บางท่านก็พามาดูเลยด้านข้างหลงข้างๆนี้นะคะ บางท่านก็จะเรียกอันเนี้ยว่าเป็น ปลากัด ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ปลากัดนะคะ คล้ายๆเฉยๆ แต่ว่าอันเนี้ยคือเกาะพะงัน เดี๋ยวเมย์จะให้ดูพอดีพุ่มเขาอยู่ใกล้กันพอดีนะคะ จะให้ดูเปรียบเทียบนี่ค่ะ ลูกค้าลองดู ลักษณะการซ้อนของใบนะคะ เกาะพะงันก้านใบเขาจะยาวออกมากว่าหน่อย แล้วก็ตรงขอบใบตรงเนี้ยมีหยักแต่ว่าหยักไม่เล็กแล้วก็ไม่ลึกเท่า ปลากัดนะคะ เนี่ยค่ะ ลองดู เปรียบเทียบดูนะคะ เพราะฉะนั้นปลากัดนะคะ มีชนิดเดียวคือแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ เรียกว่าเกาะพะงันนะคะ อากาศดีมากค่ะ เราทำการเกษตรที่ปลูก ฤาษีผสมจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอเราแบบว่ามุงเป็นสแลนให้เขาแล้วเนี่ย เราก็สามารถลงมาเดินได้นะคะ ลงมาเดินเล่นได้แบบกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลงมาได้เพราะว่ามุงให้เขาแล้วก็บังแดดให้เราได้ด้วยนะคะ อันนี้เขียวสว่างนะคะ กิ่งละ10 บาทค่ะ อันนี้ก็ลายทหารนะคะ ลายทหารก็ขายดีค่ะช่วงนี้ กำลังกัดสีสวยเลยนะคะถ้าเป็นช่วง หน้าฝนเนี่ย สีชมพูสีเหลืองเนี่ยจะไม่ออกสีนะคะ จะเป็น เขียว เปิดน้ำตาลค่ะแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นแบบนี้นะคะกำลังสวยเลยค่ะกิ่งละ10 บาทนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ฟีนิกซ์นะคะไม่ค่อยได้ออกสื่อนะคะอันนี้ฟีนิกซ์นะคะเป็นแคระๆหน่อยนะคะใบเล็ก ใบเล็กหยักนะคะ พุ่มไม่สูงมากประมาณเข่านะคะเป็นสีม่วงค่ะฟีนิกซ์ นี่กิ่งละ10 บาทนะคะฟีนิกซ์เป็นไม้ค่อนข้างทนค่ะแต่ว่ากิ่งจะไม่แข็งเหมือนพันธุ์อื่นๆนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาออกไปทางแคระนะคะ น้องน้องให้กิ่งเก่งนะคะแต่ว่ากิ่งจะไม่ค่อยแข็งนะคะอันนี้เป็นลักษณะของเขานี่กิ่งละ10 บาทนะคะ ส่วนอันนี้แวะมาให้ดูนะคะ น่าจะอีกสักประมาณ2 สัปดาห์น่าจะแบ่งได้นะคะอันนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะของสวนพี่ตุ๊กนะคะ อันนี้ชื่อโพแดงนะคะโพแดงค่ะอันนี้จำหน่ายอยู่ที่กิ่งละ20 บาทนะคะแต่ว่าตอนนี้แม่ส่องดูแล้วกิ่งมันยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวรอสักประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าท่านไหนสนใจก็ ไลน์หากันได้นะคะโพแดงค่ะโพแดงลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ เป็นใบยาเป็น ใบรีใบรูปไข่ค่ะเกือบจะออกไปทางยาวละแล้วก็มีขอบใบนะคะ นี่มีลูกเล่นตรงหางใบแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นสีแดงแดงม่วงนะคะแดงมะเหมี่ยว แต่ว่าคือที่ออกแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอยู่ใต้สแลนตรงนี้สแลนน่าจะประมาณ 60% ค่ะถ้าท่านไหนที่เอาไปปลูกแบบสแลนสัก 50% แม้ว่าน่าจะกำลังสวยนะคะแต่ไม่คิดว่าสีแบบเนี้ยถ้าโดนแดด 100% น่าจะแบบดำไปเลย ก็ลองดูค่ะ อันนี้ก็ ใบพัดสีส้มนะคะกิ่งละ10 บาทค่ะ ไม้ทนแข็งแรงนะคะ ต้นตัดไปเยอะค่ะเนี่ยค่ะรอยตัด น้องก็ส่งกิ่งรองขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้ กิ่งแข็งนะคะชำง่ายค่ะสีนี้ พาไปทางไหนอีกดี ฝั่งนี้ก็โละไปเยอะแล้วค่ะ เอาสีใหม่ลงเยอะแล้วเหมือนกันนะคะโละออกนะคะอันไหนที่ เขาอายุอานามพอสมควรแล้วก็ กิ่งโดนตัดไปเยอะแล้วสักพักหนึ่งกิ่งเขาจะเริ่มผอมนะคะเราก็ จะต้องตัดกิ่งแล้วก็เอาเขามาชำใหม่นะคะ เอามาทางนี้บ้างดีกว่า อันนี้เป็นไม้ อีกอันนึงนะคะสวยดีค่ะใบเปลือกอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นไม้นอกหรือเปล่าเดี๋ยวเมย์ขอไปหาข้อมูลก่อน อันนี้ยังไม่ได้แบ่งนะคะพามาชม กำลังขึ้นฟอร์มแม่ค่ะเนี่ยค่ะ ปลูกบางที่จะไม่เป็นสีนี้นะคะลูกค้าตอนที่เมย์ได้มาครั้งแรกเนี่ยเขาเป็นสีชมพูค่ะชมพูกัดขาว กัดขาวขาวทองขาวขาว ขาวขาวครีมครีมค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่ตรงเนี้ยอย่างที่บอกอ่ะมันอยู่สแลนใต้ผืนเดียวกับโพแดงเมื่อกี้ค่ะสแลนประมาณ 60% น้องก็เลยน่าจะเป็นสีนี้นะคะ อันนี้แต่ว่าสีแบบนี้ถ้าโดนแดดจัดหน่อยน่าจะสวยน่าจะออกชมพูนะคะแล้วก็อันนี้ ก็ยังแบ่งไม่ได้เลยช่วงนี้โตช้าจังเลยนะคะอาจจะเป็นที่อากาศหนาวนะคะ อันนี้ฟาวเทนสีชมพูค่ะ นะคะ ก็ทำไว้เยอะมากนะคะแต่ว่าช่วงนี้น้องโตช้าหน่อยนะคะอาจจะเป็นที่อากาศ นี่แอบดูไม้เมล็ดตรงนี้หน่อยนึง นี่ค่ะ ทรงสวยนะคะใบแบบนี้ไม่ค่อยมีเดี๋ยวเมย์กำลังรอดูอยู่ว่าเขาจะเป็นยังไง แบบโตขึ้นมาแล้วจะโอเคไหม นะคะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะเป็นไม้เมล็ดค่ะ นี่ก็อันนี้ก็กระจุกหนึ่งนะคะขึ้นอยู่ตรงนี้ นี่อันนี้ก็ ไม้เมล็ดนะคะ กำลังดูแววแต่ว่าอันนี้น่าจะแข็งแรงอยู่ค่ะดูจากที่เขาให้เริ่มแตกกิ่งออกมานะคะแล้วก็ ดูสีดูจากสีนะคะ น่าจะใช้ได้แต่ต้องรอดูก่อนว่าโตขึ้นใหม่กว่านี้อีกสักหน่อยเขาจะมีดอกไวหรือเปล่านะคะถ้ามีดอกไวก็เดี๋ยวอาจต้องดูอีกทีนึงว่าจะเก็บน้องไว้ไหมนะคะแต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีดอกไว ก็เดินเล่นในสวนอย่างนี้แหละค่ะมันก็ ช่วยให้ผ่อนคลายดีนะคะแล้วก็รับลมเย็นๆด้วยนะคะเดินไปเดินมาเจอหญ้าก็ถอนบ้างนะคะถอนบ้างแวะถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะว่า ปลูกต้นไม้ก็เพลินแบบนี้นะคะเพราะตอนหลังมาไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย <laughs> แต่ก่อนจะเป็นเที่ยวนะคะเที่ยวแบบขับรถไปเที่ยวแบบตามคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอตอนหลังมาที่บ้านมีสวนดอกไม้เองแล้วเลยไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ทั้งเที่ยวแล้วก็ทั้งดูแลสวนด้วยนะคะเที่ยวในสวนของตัวเองนะคะอันนี้ไม้เมล็ดสีส้มนะคะ กิ่งละ10 บาทเหมือนเดิมค่ะไม้เมล็ดสีส้ม พุ่มนี้อยู่ใต้สแลน 60% อย่างที่เมย์บอกนะคะเลยติดน้ำตาลหน่อยนึง ถ้าลูกค้าได้ไปแล้วลูกค้าอยากได้เป็นสีส้มนะคะสีส้มผ่องๆแบบสว่างๆแนะนำให้ปลูกบริเวณที่มีแดดเช้านะคะ อันนี้เสือโคร่งนะคะเจ้าประจำโอ้เมย์จะพามาดูไม้เมล็ดอีกอันนึงนะคะเมย์เพิ่งเห็นเมื่อเช้านะคะพอดีลงมาเช็คกิ่งให้ลูกค้านี่ค่ะ แต่สีนี้ยังไม่มีแบ่งนะคะเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเนี่ยน้องเพิ่งโตมาได้สักประมาณ น่าจะ โตขึ้นมาประมาณฟุตหนึ่งอะค่ะเดี๋ยวขอดูแววก่อนนะคะ ถ้าดีอาจจะได้ไปต่อสวยเชียวค่ะ ใบรูปไข่นะคะแล้วก็ขอบใบมีแบบมีตัดสีเหลืองนะคะใบเป็นสีแดงส้มนะคะสวยมากเลยเดี๋ยวเรามาดูแววกันนะคะเดี๋ยวเมย์อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้ค่ะต้นนี้ เมื่อเช้าพอดีแบบ คือลงมาเช็คกิ่งให้ลูกค้าแล้วเขาแอบหลบอยู่เนี่ยค่ะแอบหลบอยู่ใต้พุ่มขนนกยักษ์นะคะเมย์เพิ่งเห็น เดี๋ยวต้องเอาไม้มาเสียบไว้นะคะเดี๋ยวเผลอเหยียบน้องนี่ค่ะไม้เมล็ดนะคะเดี๋ยวมาคอยดูกันว่า น้องจะโอเคไหม แล้วก็ อันนี้ก็ปลาหมึกนะคะ กิ่งก็ โตช้าเลยค่ะช่วงนี้ลูกค้าก็ อยากได้นะคะเมย์ก็อยากตัดให้มากๆเลยแต่ว่า <laughs> ทำยังไงดีนะคะน้องไม่ค่อยโตเลยนะคะอาจจะเป็นที่อากาศนะคะคุยกับพี่อีกสวนหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าที่เขาชำขายเนี่ยถุงชำเขาก็ ต้องใช้เวลาเหมือนกันช่วงนี้ปกติ2สัปดาห์เนี่ยออกได้แล้วแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกินเวลาไปถึงประมาณเกือบ3สัปดาห์ค่ะประมาณ20-21 วันกว่าจะออกได้นะคะก็เลยต้อง ด้วยสภาพแวดล้อมมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องทำใจนะคะ อันนี้ ก็ไม้เมล็ดสีส้มอีกพุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นจระเข้เล็กนะคะ แต่เป็นจระเข้เล็กอีกสีหนึ่งท่านอาจจะเคยเห็นจระเข้เล็ก ที่มันกัดเป็นสีส้มนะคะ จะมีวิธีสังเกตค่ะถ้าสีไหนที่เขาจะกัดออกเป็นสีส้มอะ ก้านใบตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นสีขาว แต่สีเนี้ยก้านใบเป็นสีม่วง ตรงเนี้ยหมายถึงว่าใบเนี่ยค่ะเขาก็จะไม่กัดต่างจากนี้เท่าไหร่ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นสีแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้ก็ที่เมย์มาเสียบไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้ทุกท่านดูว่า คือไม่ว่าจะชำเก่งหรืออะไรมืออาชีพขนาดไหนนะคะ แต่ว่าการที่ชำกิ่งโดยที่เขายังไม่มีรากเนี่ย การเหี่ยว หรือสลดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทุกท่านไม่ต้องตกใจ เนี่ยค่ะเมย์เสียบไว้ก็แบบนี้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้ว อันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังคอตกอยู่แบบนี้ค่ะมันเป็นกระบวนการ มันเป็นห้วงเวลาปกติที่ทุกคนต้องเจอนะคะ ในการชำกิ่งเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าท่านไหนไม่คุ้นเคยเดินผ่านมาอาจจะคิดว่าแบบอ๋อมันอาจจะเป็นต้นไม้ที่กำลังตายแต่ไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นไม้ชำใหม่ เนาะ โอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจกิ่งก็ โทรหาเมย์ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะไลน์มาก็ได้นะคะ เมย์ทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่หน้าจอเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานอีกแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงขอเคลียร์ หญ้าเคลียร์อะไรให้น้องสักหน่อยนึงนะคะเพราะว่า ถามว่าทำไมต้องถอนหญ้าทุกวันเพราะว่า คือพื้นที่ตรงนี้ค่ะประมาณ3งานที่เมย์ทำฤาษีเนี่ย คือแล้วก็ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ใช้มือถอนเอา ก็ว่างก็มาถอนตรงนี้ตรงนั้นก็สูงอีกก็ถอนวนกันไปวนกันมาอยู่เนี้ยค่ะ ถอนเล่นๆไปทุกวันนะคะ ส่องไปก็หาไม้เมล็ดไปด้วยเนาะ ค่ะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนะคะ เที่ยวสวนฤาษีเย็นนี้นะคะ ถ้ายังไง ฝากติดตามนะคะ เดี๋ยวเมย์อัปเดตลงเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ